Self Love Club by MSHAPPYDIET and Plantogenic Podcast ที่จะชวนทุกคนมารู้จักร่างกายและจิตใจของตัวเองให้มากขึ้น Happy Mind Healthy body สุขภาพจิตดี สุขภาพกายแข็งแรง มีพลังออกไปใช้ชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมย์ MSHAPPYDIET หรือว่าเจ้าของแบรนด์ Plantogenic นะคะ
ทูนะคะ moderator ประจำรายการค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุณเมย์คุย หลังจากคลิปที่แล้วที่เราเกิดเรื่องโปรตีนไป ก็คืออันนี้คือ product ใหม่ของ Plantogenic เนาะ ก็คือ Plant Protein คือจะมาชวนคุณเมย์คุยว่ากว่าจะมาเป็นโปรตีนเนี้ย ยากง่ายมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มันมีอุปสรรคอะไรบ้าง แล้วก็มาแชร์ในมุมผู้ผลิตว่า เฮ้ย มันมีเรื่องอะไรต้อง concern บ้างกว่าเราจะออก product product หนึ่งมาให้ผู้บริโภคกิน อืม
คือโอ้โหเรื่องมันเรื่องมันยาวมากทุกคนก็คือจริงๆ
อ่ะเริ่มก่อน
plant protein อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะว่า
ค่ะ
จริงๆอยากทำแต่สองปีที่แล้วแล้วแต่ว่าไม่ว่าจะด้วยเรื่องวัตถุดิบรสชาติแล้วก็เรื่องเบื้องหลังต่างๆเนี่ยมันยากกว่าที่คิดเยอะมากค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จริงๆแหละไม่ได้คือเอาโปรตีนเนี่ยเป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์ละกันแต่จริงๆอยากพูดถึงผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทุกอย่างเลยในในเมืองไทยได้แหละแล้วก็จากที่ตัวเองได้ประสบมา
ทุกตัว ค่ะ
ก็คือย้อนรอยไปก่อนเลยว่าแบบผู้บริโภคไทยก็ต้องบอกก่อนว่ามีความน่าสงสารนิดนึงต้องใช้คำนี้เลยจริงๆเพราะว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนสิ่งที่เราได้รับจริงๆไม่ว่าจะตั้งแต่แบบฉลากเลยจนถึงของข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเศร้ามากเลยนะทุกคนเพราะว่าแบบ
อืม อืม อืม
คือเมื่อก่อนเนี้ยเมย์ก็เคยทำขนมกรอบๆมาก่อนกับคุณแม่แล้วก็จะไปเดินพวกแบบไทเฟกซ์พวกเอ่อแฟร์อะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วก็จะได้คุยกับแบบพวกผู้ผลิตต่างๆแล้วเขาก็จะเห็นว่าเราเป็นแบบผู้อยู่เบื้องหลังเหมือนกันเขาก็จะค่อนข้างแบบเอ่อบอกเรามาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่เคยไปกินพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยพี่มันอร่อยมากเลยแล้วเขาจะติดป้ายไม่ใส่ผงชูรสเมย์ก็จะแบบเฮ้ยพี่มันไม่ใส่ผงชูรสจริงๆหรอเขาแบบโอ๊ยไม่จริงหรอกน้องอยู่เมืองไทยอ่ะไม่ใส่ผงชูรสอ่ะขายไม่ได้หรอกแบบอ้าวพี่เขียนว่าพี่ไม่ใส่ผงชูรสอ่ะเขาแบบก็นิดหน่อยนะถ้าเกิดว่าน้องจะเอาแบบไม่มีผงชูรสจริงๆเนี่ยต้องเอาพวกส่งออกพวกญี่ปุ่นอเมริกาเนี่ยเขาจะเข้มมันก็จะใส่ไม่ได้จริงเมย์ก็เลยแบบอึ้งไปหนึ่ง
ค่ะ อืม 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 กรี๊ดอืม อืม
step จ้ะ
อึ้งจริงนี่นี่
แต่เราก็เลยแบบ
เพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าพอเขาเขียนว่าไม่ใส่ผงชูรส มันคือไม่ใส่ผงชูรส
เมย์ก็เคยเป็นคนคนนั้นคุณครูแล้วพอเข้ามาอยู่ในวงการนี้ก็เป็นอีกเรื่องแล้วพอมาถึงอาหารเสริมนี่หนักกว่าเดิมอีกนะ
อืม อืม ค่ะ คุณเมย์ให้คุณเมย์ค่อยๆเล่าดีกว่าว่า อ่ะ ขั้นตอนกว่าเราจะผลิตอันเนี้ยออกมา มันมีขั้นตอนอะไรบ้าง เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะอยากเป็นผู้ประกอบการเหมือนคุณเม่ย์แบบมันมีขั้นตอนยากยากน้อยแค่ไหน
ใช จริงๆมันไม่ยากเลยแล้วตอนนี้เราก็จะเห็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเยอะมากหลังช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คือมันง่ายมากในการ launch แบรนด์ในเมืองไทยอ่ะ
อืม
แล้วถ้าแค่มีเงินอ่ะก็คือทำได้แล้วเพราะว่าเวลาเรา
อืม
walk in เข้ามาในโรงงานเนี่ยเราก็สามารถบอกได้เลยว่าอ่ะเราอยากทำผลิตภัณฑ์อะไรเราอยากทำไฟเบอร์เราอยากทำของเร่ง burn อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โรงงานก็จะมี list มาให้เลยว่าเนี่ยมีวัตถุดิบนะ you อยากมีกิมมิคอะไรให้เลือกเลยว่าอ่ะ
ก็ไป add on หน้างาน
ใช่ติ๊กเอาเลยถ้าเกิดใครไม่มีความรู้เลยจะให้โรงงานก็ทำให้หมดเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ของเมย์เนี่ยโรงงานเมย์ก็บอกมาเลยว่าเมย์เป็นคนที่แบบเรื่องมากที่สุดในลูกค้าทุกคนที่เขามี คือ
เชื่อ <chuckles>
หัวหน้า อาร์ดี ต้องออกมาคุยเองทุกครั้งเพราะเมย์จะถามเขาเยอะมากๆด้วยความที่เมย์แบบทำเรื่อง
ค่ะ
healthy มาสิบปีแล้วมั้งคือเรียนหลายศาสตร์มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีค่อนข้างแบบมีความรู้นิดนึงเรื่องวัตถุดิบเพราะฉะนั้นเขาจะมาให้อะไรเรามั่วๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือเรื่อง
อืม
background เนาะแต่ว่าการที่จะขายในเมืองไทยได้อะมันก็คือรสชาติต้องมาก่อนจากประสบการณ์ทำ
ค่ะ
MSHAPPYDIET มาเนี่ยก็คือทราบแล้วว่าคนไทยเนี่ยต้องการเหมือน
ค่ะ ของอร่อย
ใช่มากความ healthy คือ
อืม
อยากจะ healthy นะแต่รสชาติความ plain ของวัตถุดิบไม่ได้
อืม
จะมาอาหารนกเหมือนเมืองนอกเนี่ยขายไม่ออกแน่นอน
อือ ๆๆอาหารนกหมายถึงพวกแบบธัญพืชเยอะ
คือคนไทยต้องการความอร่อยมาก่อน
ๆ เนาะ
ใช่ไอ้พวกปรุงแต่งน้อยๆอ่ะขายไม่ได้
อืม
ก็คือต้องรสชาติมาก่อน
ค่ะ
เอาจริงๆมันก็ไม่รู้นะว่าเขาแบบรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่เขากินเนี่ยมัน healthy จริงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดแค่แบรนด์อ่ะบอกว่ามัน healthy มันก็ขายได้แล้วแหละ
หมายถึงคนก็เลือกที่จะเชื่อแบรนด์ด้วยประมาณหนึ่ง
ใช่อาจจะด้วยความรู้ที่ยังไม่เคยศึกษาเยอะด้วยแล้วก็เหมือนหลอกตัวเองนิดๆด้วยว่าเขาเขาบอก healthy แล้วมันก็อร่อยดีก็อาจจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ซึ่งอ่ะอันแรกคือต้องมีเงินเดินเข้าไปให้โรงงานแล้วก็ผลิตได้เลยแล้วโรงงานก็ผลิตออกมาแล้วก็คือแค่มีหน้าที่ทำโฆษณาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็คือเขาจะขออนุญาต อยง อย. อะไรต่าง
ใช่เขาทำให้หมดเลย
ๆ Nutrition Fact ให้
ใช่ก็เราแค่ต้องจ่ายเงินตาม service ที่เขาเสนอมา
อืม อันนี้คือ process เขาเรียกว่า process พื้นฐานเนาะ process basic แล้วสารอาหารมันครบถ้วนตามที่เขาบอกจริงหรือเปล่า
อืม อันเนี้ยมันคือความพีคซึ่งเมย์ก็ไม่เคยมีคำถามนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะเพราะว่าแบบอ้าวก็เขาเขียนว่าถึงก็ก็คิดว่ามันมี
อันนี้คือ point อืม เราก็คิดว่ามันก็ต้องถึง เพราะมันมีทั้ง อย. มีใบรับรองอะไรต่างๆอืม
ใช่ด้วยความขี้สงสัยนอนไม่หลับจ้ะมันอร่อยจริงๆเลยส่งไปแลบโอ้โห
อืม อืม อืม
สมมติเขาเคลมยี่สิบเจ็ดมีโปรตีนแบบสิบอะไรเงี้ย
อืม ก็คือ
พีคมาก
ไม่ เพราะทูจริง ๆ ทูก็เป็นคนนั้นนะ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าแบรนด์เขียนว่าเท่าเนี้ย เราก็คิดว่ามันต้องเท่านี้ เพราะว่าเรา เราเป็นคนทำสื่อ เราจะรู้สึกว่ามัน
เขาขายออกมา แบบขายออกมาได้ไงวะแล้วก็แบบ
เออมัน มันต้องพูดความจริงกับผู้บริโภคไง
ซึ่งเวลามันเกิดเรื่องแบบนี้มันมีได้สองกรณีก็คือว่าหนึ่งเจ้าของแบรนด์เนี่ยรับรู้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ agree ที่จะผลิตของแบบนั้นออกมาเพราะว่าอยากผลิตต้นทุนแน่นอนใส่วัตถุดิบไม่ถึงเขาอาจจะเอาแป้งอะไรมาใส่ก็ได้มันก็ถูกกว่าอยู่แล้ว
อืม
cost มันถูกกว่าอันที่สองเนี่ยหลอนกว่าแล้วก็น่าสงสารกว่าคือเจ้าของแบรนด์เนี่ยไม่รู้เพราะว่าในการในการจ้างผลิตเนี่ยโรงงานอ่ะจะใส่ส่งอะไรมาให้เราเราก็ไม่รู้ใช่ไหมยกเว้นเราแบบส่งไปตรวจทุกล็อตอะไรอย่างเงี้ยก็คือโดนโรงงานหลอกนั่นเองเพราะว่าโรงงานอยากประหยัดต้นทุนซึ่งเจ้าของแบรนด์ก็จ่ายแพงนะแต่แค่โรงงานอ่ะใส่มาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันไม่ถึง อืม อืม ค่ะ ซึ่งมันเกิดได้เนี่ยหลาย หลายกรณีมากเลยเนาะก็คือ
ซึ่งมันก็คือหลอนมากเพราะเมย์ก็เลยส่งของตัวเองทุกอย่างไปตรวจแลบ double หมดเลยซึ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้ประกอบการในไทยอ่ะเมย์ว่าคือแนะนำเลยนะถ้าเกิดเราจ้างผลิตอ่ะให้เราส่งไปตรวจซ้ำเราก็คือต้องตรวจเองไม่ใช่ให้โรงงานส่งไปตรวจเพราะว่าสมมติว่าอ่ะเมย์คุยกับโรงงานโปรตีนนี้แล้วเมย์บอกว่าให้ส่งไปตรวจ
อืม อืม
มันก็จะมีอีกว่าเขาจะมี batch ที่เขาทำเพื่อส่งตรวจแลบ
กับ แบตช์ที่เขาทำขายจริงให้เรา
ให้ให้โปรตีนมันถึง ใช่แล้ว อ่ะอันแรกเขาอาจจะแบบไม่ได้อยากหลอกเราหรอกนะแต่ส่งที่อันที่เขาส่งตรวจแลบอ่ะมันไม่อร่อยเพราะโปรตีนมันถึงมันจะสากมากๆมันก็จะไม่อร่อยเขาก็เลยส่งอันนั้นตรวจแลบแต่ไม่ทำให้เราจริงซึ่งเขาอาจจะบอกเราหรือไม่บอกเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อันนี้น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
คือคือมันไม่ได้น่ากลัวในมุมที่แบบเขาใส่สารอะไรไม่ดีหรอก หรือว่ามันจะขาดไปเยอะ คือขาดไปเยอะ แต่คือเรามองว่ามันไม่ถูกต้องในมุมของผู้บริโภคที่
มันแบบ
ที่เรารู้สึกว่า เออเราฟังแล้วเราไม่สบายใจ
แล้ว แล้วมันก็ไม่ได้ถูกป่ะโปรตีนที่เราต้องจ่ายไปอ่ะ
จริงกระปุกหนึ่งนี่ก็คือเป็นพันอัพทั้งหมดเลยนะในตลาดตอนนี้
เป็นพันอัพ แล้วสิ่งที่เจอกับตัวเองก็คือมีโรงงานก็คือ work กับหลายโรงงานแล้ว
อืม ค่ะ
จะ launch ไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม
เราด้วยความหลอนที่มันเกิดสิ่งพวกนี้ขึ้นเมย์ก็เลยขอ
อืม
sample เขาส่งไปตรวจเองสมมุติว่าเขาเคลมว่ามีโปรตีนให้เมย์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยสามสิบกรัมเมย์ส่งไปตรวจแลบเหลือยี่สิบเมย์ก็ไม่โอเคแล้วว่าแบบ
อืม อืมอืม
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็คือบอกแล้วว่าฉันจะอันนี้ก็คือหยุดไปไม่ได้ launch ไปรอบหนึ่งแล้วก็ต้องไป work กันใหม่แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเมย์จะเอาโปรตีนเท่านี้มันไม่อร่อยนะ
จริง อืม
เมย์ก็เลยบอกว่างั้นก็ไม่ได้งั้นก็ยังไม่ขายงั้นเอาใหม่ไปทำใหม่ให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเรียกได้
แล้วคือเสียค่า packaging เสียอะไรไปแล้วนะแต่ขายไม่ลงจริงๆอ่ะคือแบบ
โอ้โฮ หนัก
คือไม่ไหวอ่ะไอ้คนที่ทำไหวเนี่ยเมย์ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่มีจรรยาบรรณหรืออะไรที่แบบหลอกลงหลอกผู้บริโภคหรือว่าแบบลูกค้าเขาลงได้ยังไงอ่ะ
ใช่ เรียกได้ว่าคือนอกจากเราอะเป็นทั้ง เขาเรียกว่าอะไร ผู้ผลิตอะ คุณเมย์เองก็เป็นผู้บริโภคด้วยเหมือนกัน มันก็เลยเหมือนทำใจลำบากเนาะ เพราะว่ามัน
แล้วแล้วไม่ถือว่าเป็นลูกค้าที่ส่งแลบหลายรอบมาก
จรรยาบรรณ
แล้วมันจะไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่าส่งแลบแต่ละรอบมันก็เป็นหมื่นนะทุกคนมันคือเป็นเงินที่ต้องเสียไปแล้วโรงงานก็จะเริ่มนอยกับเมย์แล้วเขาก็จะไม่กล้ามาหลอกแล้วเพราะเมย์ส่งแบบส่งบ่อยมากก็จะบอกว่าผู้ผลิตก็ต้องมีความรับผิดชอบผู้บริโภคถ้าเราไม่ได้เป็นโรงงานผลิตเองอ่ะเราก็ควรจะส่งของตัวเองอ่ะไปตรวจโดยที่เราควรจะส่งเองเอาของที่เราจะขึ้นเชลฟ์ที่ขายเนี่ยไปตรวจไม่ใช่จากโรงงานนะเอาของที่เราจะขายอ่ะ
อืม อืม ใช่ ไม่เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดเจอลูกค้าแบบคุณเมย์ขึ้นมา ผู้ผลิตไม่ผู้ผลิต
เมย์ก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเมืองไทยฟ้องได้หรือเปล่าเหอะเอาจริง
สมมุติผู้ผลิตคนนั้นเจอลูกค้าแบบคุณเมย์แล้วเอาไปตรวจอะ คือทูว่าจริงๆมันสามารถฟ้องสคบได้นะ
ไม่รู้ไม่เคยไปถึงขั้นนั้นเลย
มันคือแบบ คุ้มครองผู้บริโภคว่าแบบว่าแบรนด์แบบไม่ได้ให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง
ใช่นี่นะคะรัฐบาลใหม่ช่วย
อืม เขาเรียกว่าสนับสนุนและผลักดันเรื่องนี้
มาดูเรื่องนี้หน่อย ใช่ช่วยออกไปตรวจในตลาดหน่อยว่า nutrition fact เนี่ยมันตรงกับของข้างในไหม
อืมคือ
ไม่เคยไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยทอด carb ศูนย์
อืม ฮะ
ก็เลยแบบกล้วยที่ไหน carb ศูนย์วะมันงงมากเลยอ่ะ
เออ หมายถึงแบบแต่ละอย่างนี่เขาจะเคลมกันตอนนี้เหมือนแบบเอาแค่แบบมันเป็น point ทาง marketing แต่ไม่ได้ดูเลยว่าจริงๆแล้วของจริงมันเป็นยังไง
มันขายได้ไง
แล้วแบบเขาต้องบอกว่าผู้บริโภคอะ ขนาดทูเองที่เราคิดว่าเราเป็น conscious แล้วอะ เราก็ยังไม่ได้มีความรู้รอบด้านครบขนาดนั้น แล้วเรา
มันเป็นไปไม่ได้ที่เราแบบ
เออแล้วเราก็ค่อนข้างเชื่อ เชื่อในแบรนด์ที่ออกมา
เพราะเราไม่มีทางเลือกยกเว้นผู้บริโภคคนไหน
อืม
คือมันไม่ใช่มันเปลืองหลาย step มากเลยนะสมมติเราเป็นผู้บริโภคจะส่งไปตรวจแลบได้ครั้งหนึ่งมันก็ต้องมีจำนวน
อืม
ของอ่ะคือเราก็ต้องซื้อของมาก่อนเพื่อที่จะส่งไปตรวจค่าแลบอีกผู้บริโภคที่ไหนมันจะมานั่งส่งทุกอย่างที่เรากินไปตรวจ่
ใช
ใช
มัน มันไม่ใช่เรื่องปกติอยู่แล้วที่อยู่ๆเราจะไปตรวจแลบอะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละ
่ อืม
เขาเรียกว่าคลิปเนี้ยเหมือนเป็นคลิปในมุมทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคว่ามุมผู้ผลิตก็อยากที่จะให้ encourage ทุกคนอะให้ทำแบบมีจรรยาบรรณแล้วก็แคร์ถึงผู้บริโภค ส่วนมุมผู้บริโภคก็ควรมีสติในการที่จะแบบว่าหาข้อมูลเสพสื่อหรือว่าแบบ
อืม
fact check ต่างๆเนาะ
ซึ่งแม้ว่ายากแหละ สิ่งที่จะแนะแนะนำให้ทำก็คือเอาใหม่แล้วมาสร้าง
ตอนนี้
mindset ใหม่ว่าอาหารเสริมเนี่ยก็คืออาหารเสริม อย่าเอาชีวิตเราไปฝากไว้กับอาหารเสริม
อืม อืม
ก็คือพูดในฐานะผู้บริโภคแล้วกัน ก็เลยอยากให้แบบทุกคนเห็นอาหารเสริมเป็นอาหารเสริม เอาสารอาหารหลักมาจากอาหารหลักละกัน ที่เราเห็นเป็นชิ้นเป็นอัน พืชผักผลไม้เนื้อสัตว์หรืออะไรก็ตามอะค่ะ
ใช
แล้วก็กินอาหาร่เสริมเป็นเสริมเสริม ไม่ใช่เอาแบบทุกมื้อแบบกินแทนมื้ออาหาร
ทูว่าเรื่องเนี้ยดีมากเลย เพราะว่าจะชอบมีคนคิดว่ามันกินแทนมื้ออาหารได้
ก็ได้แต่ไม่ใช่ทุกมื้อ ไม่ใช่ทั้งวันทุกมื้อทุกวัน
ใช่มันมันไม่ใช่ทุกวัน ไม่ใช่ว่าแบบว่า เฮ้ย ตื่นมาแล้วฉันจะกินสิ่งเนี้ยทุกวันแทนมื้ออาหารเลยอะ มันไม่ใช่ แต่คือมันคือการกินเพื่อเสริมในส่วนที่เราต้องการสร้างกล้ามเนื้อ แบบว่า อ่ะ เช่นต้องการโปรตีนเพิ่มจากปกติที่ปกติเรากินข้าวกินเนื้อสัตว์กินผักอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ก็คือเสริมเข้าไปแบบที่คุณเมย์ว่า
ใช่
คือถือว่าคนเราเดี๋ยวนี้แบบเอาง่ายแล้วก็เอาสะดวกแบบมากเกินไป เช่นแบบพยายามจะหาอะไรที่มันมาทดแทนมื้ออาหารให้กินได้ง่ายๆ เพราะว่าเอาจริงๆอย่างทูทูแชร์ ทูเองทูก็เป็นคนรู้สึกว่าการกินบางทีมันเสียเวลา เออ
อืม
เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย แค่เช็คโปรตีนกินน่ะก็พอแล้ว แต่จริงๆมันไม่พอนะ
อืม มันได้เป็นอาหารเสริมไง
อืม
วิตามินแร่ธาตุไขมันดีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทูว่าอันนี้แบบน่าผลักดันให้มันเป็นเทรนด์หลักเนาะ คือการกินอาหารเสริมเป็นอาหารเสริม
อืม ก็พยายามจะมีจรรยาบรรณในสิ่งที่ทำแหละ เพราะว่าตอนแรกถ้าเกิดไม่เป็นบริษัทอาหารเสริมก็คงจะโฆษณาให้เป็นเป็นอาหารหลักได้แหละ แต่ก็จากประสบการณ์ตัวเองทำไม่ลงจริงๆทุกคน
ค่ะ
มันคือสุขภาพคนที่เรากำลังเล่นด้วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เป็นชีวิตคนคนนึงเลยนะ
อืม ซึ่งมันส่งผลระยะยาวด้วย
อืม
อืม เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละค่ะ ในมุมผู้ผลิตเนาะ ก็มีจรรยาบรรณกันนิดนึง ผู้บริโภคจะได้อุดหนุนเรา ถ้าเราเป็นผู้ผลิตที่มีจรรยาบรรณ ส่วนมุมผู้บริโภค ก็บริโภคแบบมีสติ แล้วก็พยายามที่จะดูแลตัวเองในมุมที่ดูแลได้ แล้วก็ไม่ได้ไปพึ่งอาหารเสริมหรือพึ่งแบรนด์จนมากเกินไปค่ะ อืม ก็มีคำถามหรือว่ามีอะไรสอบถามก็สามารถมาคุยกับคุณเมย์ได้เหมือนเดิมนะคะ ในช่องทางของ MSHAPPYDIET หรือว่าจะทักมาถามใน Plantogenic ก็จะมีแอดมินคอยช่วยตอบให้ข้อมูลอาหารอยู่ค่ะ ก็วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรก็ทักทายมาคุยกันได้ค่ะ บ๊ายบาย